ยังไง ใส่ สิมาเบิ่งต้นนี้ <laughs> นอนเก็บได้ต้นนี้
อีพ่อว่านอนเก็บ โอ้ เฮ็ดบักพร้าวบ่ สุดยอดมากเลยตา
นอนเก็บครับต้นนี้ เว้ย โอ้โห
คิวมาถ่าย มาถ่ายเอ่ยกับอ้าย เก็บบักหุ่ง วิดีโอเด้อพี่
นี่ เห็นได
พ่อเอาหน่วยพ่อ
นี่บ่
ตาม ตาม บ่ บ่ เออ นั่นนั่นนั่นน่ะ
นี่
บ่ บ่
นี่ โอ้ มันติดกันเลย โอ้ย บอกแล้วมันติดกันเนาะ พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว ไปเอามาเลยตัวนั้น
หุ่ง พี่น้อง เจ้าครับ ฮึบ ครับ
ไปเฮ็ดงานสวนมะละกอได้
ฮึบ นี่พี่น้อง
สำเร็จ
มะละกอห้าหน่วย สามมื้อ
เอาไหม เอาสักหน่อย
ไม่เอาหรอก ปล่อยไว้เนี่ย ต้นมันน่ารักไม่ต้องเอา นี่ต้นมัน <laughs> สวย นี่
ตา บักฮุ่งต้นเตี้ยกะดำเนินอยู่บ่ตา
ดำเนินบ่ได้ ดำนา <laughs> บ่แม่น เนี่ย
เอานี้ออกยังไงวะเนี่ย เอานี้
ปล่อยอย่างเงี้ย มันสิหล่นของมันเอง
ฮะ บ่ บ่เอาดอกตา ได้ห้าหน่วยเหรอ เอ้า เจ้าคิดว่าเขาตำเบิดตินั่น ฮะ ตอง มาเด็ดเอาเถอะนะ
ทั้งใต้ใต้ออก ให้มันจะบ่อือ
เฮ้ย เอาเลย เฮ้ยเด้ นี่ ตะปูนี่
ถ่ายไหม กิ้ว ถ่าย
กิ้วถ่าย
เอาแม่แต้ว เด็ดเอาเลย
หน่วยไหนใหญ่
นี่ แอดมินหนามแต้วพี่น้อง เพิ่นสิเด็ดแล้ว
บ่ เลยเนาะ
ทำการเด็ดบักหุ่ง บักหุ่งนอนเก็บ เจ้าก็นอนเก็บแม่
<laughs> บ่ มันจืด เออ ได้แล้ว
นี่ โอ้โห เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ โอ้ มื้อนี้อยู่สวนนี้ได้หลายคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคือเก่าและเหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบาย